เอาล่ะลูกในที่สุดเราก็เดินทางมาสู่ข้อที่ 24 แล้วนะครับสำหรับชุดของพี่อ่ะข้อที่ 24 จะเป็นเรื่องระบบร่างกายนะฮะซึ่งข้อที่ 24 อ่ะเป็นระบบย่อยอาหาร ระบบย่อยอาหารจะอยู่ในเนื้อหาม.5 เทอม2นะฮะ Animal 1 ใช่ไหมฮะใช่ไหมลูก เก่งมากนะฮะเขาบอกว่านักวิทยาศาสตร์สกัดเอนไซม์จากระบบย่อยอาหารของมนุษย์ โดยนำมาทดสอบนะฮะอัตราการเกิดปฏิกิริยาที่ pH ต่างๆได้ผลดังกราฟ และทดสอบการทำปฏิกิริยากับโพลีเปปไทด์ขนาดใหญ่โพลีเปปไทด์คืออะไรลูกโพลีเปปไทด์คือสารประเภทไหนฮะโพลีเปปไทด์คือสารประเภทโปรตีนค่ะโปรตีนค่ะนะฮะและโพลีแซคคาไรด์ได้ผลดังตาราง ส่วนโพลีแซคคาไรด์อ่ะลูกโพลีแซคคาไรด์เนี่ยจะเป็นพวกอะไรลูกคาร์โบไฮเดรต นะฮะ carb ลูกคาร์โบไฮเดรต ถูกไหมลูก โอเคไหมฮะนะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีสารอาหารประเภทโปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตทีนี้เขาเอานะฮะ เอนไซม์นะฮะเอนไซม์3ชนิดนะฮะพี่ดูจากกราฟเอนไซม์ A เอนไซม์ B แล้วก็เอนไซม์ C มาทดสอบในค่า pH ต่างๆนะฮะผลปรากฏว่ามีอัตราการเกิดปฏิกิริยาดังนี้นะฮะเอนไซม์ A นะฮะเอนไซม์ A เนี่ยนะขอเขียนเอนไซม์ A เป็นสีชมพูแล้วกันเนี่ยเอนไซม์ A เอนไซม์ A เนี่ยคือกราฟนี้นะฮะนี่คืออัตราการเกิดปฏิกิริยาของเอนไซม์ A นะฮะน้องจะเห็นว่าเอนไซม์ A เนี่ยสามารถนะฮะเกิดปฏิกิริยาได้อย่างดีนะเพราะว่ามีอัตราการเกิดปฏิกิริยาสูงมากเนี่ยในช่วง pH เนี่ยประมาณ2นะฮะ pH ประมาณ2เอนไซม์ A pH ประมาณนะฮะ2ทันไหมฮะเนาะทีนี้มาดูที่เอนไซม์ B เอนไซม์ B เอาสีเหลืองแล้วกันนะฮะเอนไซม์ B เนี่ยสามารถทำงานได้ดีในช่วง pH ประมาณ 6.5 นะฮะพี่คร่าวๆนะลูกพี่ขออนุญาตคร่าวๆนะเอนไซม์ B สามารถทำงานได้ดีในช่วง pH ประมาณ 6.5 และสุดท้ายเอนไซม์ C นะฮะเอาเป็นสีเขียวแล้วกันเอนไซม์ C เนี่ยสามารถทำงานได้ดีในช่วง pH เนี่ยประมาณที่ดีประมาณ 7.5 นะฮะ พี่ดูคร่าวๆนะมันอาจจะไม่จุด5ก็ได้ C เนี่ยสามารถทำงานได้ดีในช่วง pH ประมาณ 7.5 เฮ้ยน้องจะเห็นว่าเอนไซม์ A เนี่ยสามารถทำงานได้ดีในช่วง pH เป็นกรดส่วนเอนไซม์ B และ C เนี่ยสามารถทำงานได้ดีในช่วง pH ที่เป็นเบสนะฮะเนาะโดยเอนไซม์ C เนี่ยจะสามารถทำงานได้ดีในช่วงที่เป็นเบสแก่มากกว่านะฮะ เราไปดูหลังจากนั้นสิ่งที่เรารู้แล้วเนี่ยเราก็ไปดูในตารางเขาก็ให้ตารางมาเว้ยตารางเนี่ยก็จะเปรียบเทียบนะฮะการทำงานของเอนไซม์ที่ สามารถเกิดการย่อยนะฮะโพลีเปปไทด์แล้วก็โพลีแซคคาไรด์ได้โพลีเปปไทด์เป็นสารประเภทโปรตีนแล้วก็โพลีแซคคาไรด์จะเป็นสารประเภทคาร์โบไฮเดรตอันนี้คือช่องนี้จะเป็นเอนไซม์ A นะฮะเอนไซม์ B แล้วก็เอนไซม์ C ไล่ไปโดยก่อนเกิดปฏิกิริยาเนี่ยก่อนทำปฏิกิริยาเนี่ยจะเป็นช่องนี้นะฮะแล้วหลังทำปฏิกิริยาจะเป็นโซนนี้เพราะฉะนั้นขอขีดแบ่งนะฮะขอขีดแบ่งแบบนี้เลยแล้วกันนะฮะก่อนกับหลังทำปฏิกิริยาแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็เป็นเอนไซม์ ABC ทีนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือเขาบอกว่าเครื่องหมายบวกแทนปริมาณของสารต่างๆเพราะฉะนั้นนี่คือโพลีเปปไทด์นี่คือโพลีแซคคาไรด์โพลีเปปไทด์เนี่ยพี่ขอเขียนกำกับว่าเป็นโปรตีนเลยนะฮะจะได้ดูแบบไม่งงเลยโพลีแซคคาไรด์เนี่ยจะเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตพี่ขอเขียนว่าเป็น carb เลยจบง่ายๆจะได้ดูง่ายๆก่อนทำงานก่อนที่เอนไซม์จะทำงานน้องก็มีโปรตีนเยอะน้องก็มีโพลีแซคคาไรด์เยอะมีโปรตีนเยอะมีคาร์โบไฮเดรตเยอะถูกไหมคะเนาะในช่วงก่อนการทำปฏิกิริยาระหว่างสารพวกนี้กับเอนไซม์มันก็ต้องมีเยอะอยู่แล้วถ้าเครื่องหมายบวกเยอะแปลว่าปริมาณของสารมันเยอะคือมันยังไม่ถูกย่อยอ่ะพี่พูดภาษาบ้านๆนึกออกไหมฮะทาง A B C D ก็ยังพบใครฮะโปรตีนเยอะยังพบคาร์โบไฮเดรตเยอะอยู่โอเคไหมลูกทีนี้พี่ขอไปดูอันดับแรกคือไปขอดูเอนไซม์ A ก่อนเอนไซม์ A เนี่ยก่อนทำปฏิกิริยามีโปรตีนเยอะมีคาร์โบไฮเดรตเยอะนะฮะแต่หลังทำปฏิกิริยาไปแล้วเนี่ยนะฮะสารที่ตรวจพบหลังการทำปฏิกิริยาเนี่ยเราพบว่าโพลีเปปไทด์ขนาดใหญ่หายไปโพลีเปปไทด์ขนาดใหญ่หายไปโพลีเปปไทด์ขนาดเล็กก็หายไปเพราะว่าทำไมพี่ถึงรู้ว่ามันหายไปเพราะถ้ามันเต็มเหนียวเลยเนี่ยมันต้องมี4บวกแต่อันนี้เหลือแค่3บวกเท่านั้นเองนะครับเนาะโพลีเปปไทด์หายไปทั้งขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็กเลยแต่ว่าโพลีเปปไทด์ขนาดใหญ่เนี่ยหายไปเยอะกว่าเพราะฉะนั้นเอนไซม์ A เนี่ยถ้าเราดูจากตรงนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นว่าเอนไซม์ A เนี่ยย่อยโพลีเปปไทด์ พี่ขอเขียนโพลีเปปนะขนาดใหญ่ ได้ดีนะฮะเอนไซม์ A เนี่ยย่อยโพลีเปปไทด์ขนาดใหญ่ได้ดี ขอเขียนข้างล่างแล้วกัน อันนี้จากตารางนะ เอนไซม์ A เนี่ย ย่อย โพลีเปปไทด์ ขนาดใหญ่ ได้ดีนี่คือเอนไซม์ A ที่พี่ได้จากตารางนะลูกที่พี่ได้จากตารางหลังจากนั้นเราดูเอนไซม์ A นะฮะเอนไซม์ A ช่องนี้จะเป็นกรดอะมิโน นะฮะกรดอะมิโนคืออะไรลูก คือสายโพลีเปปไทด์ของน้องอ่ะ สายโพลีเปปไทด์ของน้องมันเกิดจากการต่อกันต่อกันของกรดอะมิโน มันเกิดจากการต่อกันต่อกันต่อกันของกรดอะมิโนลูก ถ้าสมมุติว่ามันถูกย่อยเนี่ย มันถูกย่อยจนน้องได้กรดอะมิโนเป็นตัวตัวแบบนี้ ก็แปลว่ามันมีการตัดสายของโพลีเปปไทด์ได้อย่างดี ทันไหมฮะ แต่ว่าในช่องนี้ลูกของเอนไซม์ A เนี่ยไม่พบกรดอะมิโนอยู่เลย ไม่พบการเกิดกรดอะมิโน แปลว่าสายโพลีเปปไทด์ของเราไม่ได้โดนตัดเป็นกรดอะมิโนเป็นตัวตัว อาจจะถูกตัดให้สั้นลง แต่ไม่ได้โดนตัดเป็นกรดอะมิโนเป็นตัวตัวทันไหมลูก อ่ะช่องต่อไปที่เราเห็นนะฮะ ช่องต่อไปที่เราเห็นคือช่องนี้ นี่ ช่องต่อไปที่เราเห็นคือช่องนี้ ช่องที่เป็นพอลีแซคคารายคือตรงนี้ พอลีแซคคารายเนี่ยเมื่อถูกย่อยจะกลายเป็นนะฮะ จะกลายเป็นน้ำตาลนะฮะ แต่ว่าเขาไม่มีในตารางให้นะลูก เป็นไดแซคคารายนะฮะ เด็กหญิงหนูนานั่งตรงนี้ เด็กหญิงเนน เด็กหญิงหนูนามาแล้ว ไปนั่งจ้ะไปนั่งเร็วเด็กหญิงหนูนา นะฮะ เราพบว่าเอนไซม์ A ไม่สามารถย่อยพอลีแซคคารายได้ เพราะว่าไม่เกิดไดแซคคารายขึ้นมาเลย แล้วพอลีแซคคารายเนี่ยก่อนทำปฏิกิริยาเนี่ยมีอยู่ 4 บวกนะฮะ พอลีแซคคารายก่อนทำปฏิกิริยามี 4 บวก หลังทำปฏิกิริยาก็มี 4 บวกอยู่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเอนไซม์ A อ่ะย่อยได้เฉพาะโพลีเปปไทด์แต่ว่าไม่สามารถย่อยพอลีแซคคารายได้ ถูกไหมฮะ และเอนไซม์ A ทำงานได้ในช่วง pH เป็นกรดมากๆ ถ้า pH 2เนี่ยพี่คิดเลยว่าน่าจะเป็นอะไรฮะ กระเพาะอาหาร น่าจะเป็นกระเพาะอาหาร แต่เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้เราดูข้อมูลจากที่เขาให้ก่อน ทีนี้เรามาดูเอนไซม์ B นะฮะ เรามาดูเอนไซม์ B เอนไซม์ B เนี่ยก่อนทำปฏิกิริยามีโปรตีนก็เยอะ มี คาร์โบไฮเดรตก็เยอะ แต่เมื่อเอนไซม์ B ทำงานแล้วน้องดูช่องนี้นะลูกดูช่องนี้นะ เมื่อเอนไซม์ B ทำงานปรากฏว่าพอลีแซคคารายขนาดใหญ่ไม่ได้ถูกย่อยนะ เริ่มต้น 4 เมื่อเวลาผ่านไปก็ยังมี 4 บวกเหมือนเดิม แปลว่าเอนไซม์ B ย่อยพอลีแซคคารายไม่ได้ ถูกไหมฮะ เมื่อย่อยพอลีแซคคารายขนาดใหญ่ไม่ได้ก็ไม่เกิดพอลีแซคคารายขนาดเล็ก ถูกไหมฮะ เมื่อไม่เกิดพอลีแซคคารายขนาดเล็ก แล้วไม่มีการย่อยต่อเนี่ย ก็จะไม่เกิดกรดอะมิโน เพราะฉะนั้นเอนไซม์ B ถามว่าเอนไซม์ B ย่อยสารประเภทโปรตีนได้ไหม ไม่ได้นะฮะ แต่เขาพบว่าเอนไซม์ B สามารถย่อยพอลีแซคคารายได้นะฮะ แต่ย่อยโพลีเปปไทด์ไม่ได้ ฟังดีๆนะ พี่อาจจะพูดสับระหว่างโพลีเปปไทด์กับโพลีแซคคารายด์นะ อยากให้ดูตารางเป็นหลักนะ บางทีพี่พูดเร็วอาจจะพลาดได้นะฮะ ตรงนี้ขออภัยจริงๆนะ เอนไซม์ B เอาใหม่ เอนไซม์ B ไม่สามารถย่อยโพลีเปปไทด์ได้ ย่อยไม่ได้เลย เอนไซม์ B ย่อยโพลีเปปไทด์ไม่ได้เลย แต่เอนไซม์ B สามารถย่อยโพลีแซคคารายด์ได้ เอนไซม์ B สามารถย่อยโพลีแซคคารายด์ได้ B ย่อย โพลีแซกได้โพลีแซคคาไรด์ B ย่อยโพลีแซคคาไรด์ได้ถูกไหมฮะโพลีแซคคาไรด์เนี่ยมันเกิดจากการต่อกันต่อกันต่อกันของน้ำตาลถูกไหมลูกของน้ำตาลเมื่อถูกย่อยอาจจะได้เป็นไดแซคคาไรด์ก่อน ถูกไหมฮะไดแปลว่า2ไดแซคคาไรด์ก็น้ำตาลโมเลกุลคู่น้ำตาลโมเลกุลคู่ก็ได้แก่ใครบ้างฮะ มอนโตสลูกมอนโตส แลคโตส ซูโครสถูกไหมฮะอันนี้เราจะเรียกว่าไดแซคคาไรด์ แปลว่าเอนไซม์ B ไม่ย่อยโพลีเปปไทด์แต่ย่อยโพลีแซคคาไรด์เอนไซม์ B ย่อยสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตลูกและเอนไซม์ B ทำงานได้ดีในช่วง pH ประมาณ 6.5 นะฮะประมาณ 6.5 อ่ะทีนี้เราไปดูเอนไซม์ C ลูกเราไปดูเอนไซม์ C เอนไซม์ C เนี่ยลูกเอนไซม์ C เนี่ยอ่ะก่อนทำปฏิกิริยาก็มีโปรตีนเยอะก่อนทำปฏิกิริยาก็มีคาร์โบไฮเดรตเยอะนะฮะ นะอ่ะ อ่านเลยอ่านเลย อ่ะ วันนี้นักเรียนมาหลายคนเลยนะฮะวันนี้นักเรียนมาหลายคนเลย <laughs> อย่าปล่อยโป๊ะค่ะ ทีนี้เอนไซม์ C เนี่ยปรากฏว่าก่อนทำปฏิกิริยามีโปรตีนเยอะมาก4บวกเลยแต่หลังทำปฏิกิริยาเนี่ยพอลีแซคคาไรด์ขนาดใหญ่หายไปโพลีแซคคาไรด์ขนาดเล็กก็หายไปแล้วเกิดเป็นกรดอะมิโนจำนวนมากเลยเพราะฉะนั้นเอนไซม์ C เนี่ยย่อยไข่ลูกย่อย โพลีเปปไทด์ ย่อยโพลีเปปไทด์ได้ดี ย่อยโพลีเปปไทด์ได้ดีและเกิด กรดอะมิโนด้วยลูก amino acid เลิศมากเลิศมากเอนไซม์ A กับเอนไซม์ C น่ะคล้ายกันนะลูกเอนไซม์ A ย่อยโพลีเปปไทด์ได้แต่ย่อยโพลีเปปไทด์ขนาดใหญ่ได้ดีถูกไหมลูกแต่ไม่เกิดกรดอะมิโนนะเอนไซม์ A แต่เอนไซม์ C ย่อยโพลีเปปไทด์ได้แล้วเกิดกรดอะมิโนด้วยเลิศนะฮะเนาะทีนี้เอนไซม์ C เนี่ยนะฮะสามารถย่อยโพลีแซคคาไรด์ได้ไหมไม่ได้นะฮะโพลีแซคคาไรด์เริ่มที่4จบที่4เพราะฉะนั้นเอนไซม์ C ย่อยโพลีแซคคาไรด์ไม่ได้แต่เอนไซม์ C สามารถทำงานได้ดีในช่วง pH เป็นเบสสุดๆเลยประมาณ 7.5 ถูกไหมฮะเนาะประมาณ 7.5 อ่ะข้อมูลจากตารางเราได้แบบนี้แล้วว่าเอนไซม์ A ย่อยโพลีเปปไทด์ได้นะแต่ว่าไม่เกิดกรดอะมิโนเอนไซม์ B ย่อยโพลีแซคคาไรด์ได้นะถูกไหมฮะแล้วเกิดน้ำตาลโมเลกุลคู่เอนไซม์ C ย่อยโพลีเปปไทด์ได้นะและที่สำคัญเกิดกรดอะมิโนด้วยนะฮะเราก็ลองไปดูและที่สำคัญเอนไซม์ A ทำงานได้ดีในช่วง pH ประมาณ2นะฮะ pH 2นะฮะส่วนเอนไซม์นะฮะเอนไซม์ B กับ C ทำงานได้ดีในช่วง pH ประมาณ 6.5 ถึง 7.5 ละกันนะฮะ 6.5 ถึง 7.5 ละกันเขียนแบบนี้แล้วกันนะฮะเนาะ A เนี่ยทำงานได้ดีในช่วงกรด ส่วน B C ทำงานได้ดีในช่วงเบสนะฮะ A น่าจะเป็นกระเพาะแหละพี่ว่านะฮะ B กับ C น่าจะเป็นปากหรือไม่ก็จะเป็นลำไส้เล็กแบบนี้นะฮะ โอเคนะ ไปต่อลูกอ่ะเราไปดูข้อมูลนะฮะ เราไปดูข้อมูลเราไปเช็ค choice และจบแล้วลูกนะฮะ เอนไซม์ B พี่เช็คจากเอนไซม์ B เลย เอนไซม์ B เนี่ยคือใคร เอนไซม์ B ทำงานได้ดีในช่วงที่เป็นเบสนะฮะ ถ้าเป็นเบสไม่ควรจะเป็นกระเพาะอาหารตัดกระเพาะอาหารทิ้งเลยถูกไหมลูก และเอนไซม์ B เนี่ยย่อยใคร เอนไซม์ B ย่อยโพลีแซคคาไรด์เอนไซม์ B ย่อยโพลีแซคคาไรด์เอนไซม์ B ย่อยแป้ง เอนไซม์ B ย่อยแป้งอะไมเลสย่อยแป้ง ถูกไหมฮะ คาร์บอกซีเปปไทเดสในช่องปากไม่มี ถูกไหมฮะ ในช่องปากไม่มีนะฮะ เปปซินในช่องปากไม่ถูก เปปซินต้องอยู่ในกระเพาะ เปปซี่ไงลูก เปปซี่ไงลูกนะฮะ อะไมเลสในลำไส้ได้ไหม ได้ อะไมเลสพบทั้งในลำไส้นะฮะ อะไมเลสพบทั้งในลำไส้ และอะไมเลสพบทั้งในปาก ถูกไหมฮะ เนาะ โอเคไหมลูกนะฮะ ปากมีอะไมเลส ลำไส้มีอะไมเลสนะฮะ เพราะฉะนั้นเราเหลือแค่2 choice แล้ว ไม่ choice ข้อ 1 ก็ choice ข้อ 5 เลิศ ไม่ 1 ก็ 5 ทีนี้เอนไซม์ A เอนไซม์ A เนี่ยสามารถทำงานได้ดีใน pH 2 เอนไซม์ A ต้องเป็นกระเพาะ เราไปเช็ค เอนไซม์ A ต้องเป็นกระเพาะ เอนไซม์ A ต้องเป็นกระเพาะ และเป็นเปปซินทั้งคู่ เพราะฉะนั้นเช็ค A ไม่ได้ ถูกไหมฮะ เพราะ choice ข้อ 1 กับ choice ข้อ 5 เหมือนกัน เราไปดูข้อ C ฮะ C เนี่ยเขาบอกว่า C ย่อยโพลีเปปไทด์และเกิดกรดอะมิโนด้วยนะ C ย่อยโพลีเปปไทด์และเกิดกรดอะมิโน และช่วง pH ของ C ก็คือประมาณ 7.5 C ประมาณ 7.5 ลำไส้เล็กได้ ลำไส้เล็กมันจะประมาณ 8 pH 8 ประมาณนี้อะลูก โอเคไหมฮะ เนาะ เพราะฉะนั้นได้ทั้งคู่แต่เราต้องมาดูตัวเอนไซม์นะฮะสำหรับข้อ1เนี่ยเอนไซม์ของ C ชื่อว่าคาร์บอกซีเปปไทเดสข้อ5เนี่ยเอนไซม์ของ C ชื่อว่าเอนเทโรไคเนสแน่นอนทั้งคู่เป็นเอนไซม์ที่พบที่ลำไส้เล็ก ถูกไหมคะแต่ C เราบอกว่าต้องย่อยแล้วได้กรดอะมิโนนะ ต้องย่อยแล้วได้กรดอะมิโนนะ พี่ถามว่าคาร์บอกซีเปปไทเดสกับเอนเทโรไคเนสใครย่อยแล้วได้กรดอะมิโนคำตอบคือข้อ 1 ลูกตอบข้อ 1 เลยจบนะฮะจบ คาร์บอกซีเปปไทเดสทำอย่างไรดูพี่นะ สมมุติว่าเรามีสายโพลีเปปไทด์อยู่ เรามีสายโพลีเปปไทด์ต่อกัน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  ด้านหนึ่งของสายโพลีเปปไทด์เนี่ยมันจะเป็นหมู่ที่ชื่อว่าคาร์บอกซิล อีกด้านหนึ่งจะเป็นหมู่ที่เรียกว่า อะมิโน ถูกไหมลูกเนี่ยนี่คือสายเปปไทด์ของเรานะฮะโพลีเปปไทด์ของเรา เอนไซม์ที่ชื่อว่า carboxypeptidase เนี่ยเขาจะตัดฝั่งคาร์บอกซิลนะฮะเขาจะตัดฝั่งคาร์บอกซิล carboxypeptidase เขาจะตัดฝั่งคาร์บอกซิลไปเรื่อยๆทีละ1อะมิโน1อะมิโน1อะมิโนมันก็จะหลุดออกมาเป็นกรดอะมิโนในลักษณะแบบนี้ลูกหลุดออกมาเป็นตัวๆแบบนี้เลยเนี่ยที่เหลือก็ต่อกันไปแล้วเดี๋ยวเขาก็จะตัดไปเรื่อยๆถูกไหมลูกตัดไปเรื่อยเพราะฉะนั้นนี่ไงฮะเกิดเป็นกรดอะมิโนแล้วนี่ไงฮะเกิดเป็นกรดอะมิโนแล้ว เลิศ นี่ค่ะ amino acid ทันไหมลูกนี่คือ carboxypeptidase จากลำไส้เล็ก มีหน้าที่ย่อยโปรตีน เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้แหละที่จะสามารถย่อยสายโพลีเปปไทด์แล้วได้กรดอะมิโนแล้วได้กรดอะมิโนลูกเลิศจบนะฮะแค่นี้เองนะคะนะ pause แล้วจดนะลูกอ่ะแต่ว่าตัว enterokinase มีหน้าที่อะไรนะคะ enterokinase พบที่ลำไส้ใช่นะฮะพบที่ลำไส้ใช่พบที่เยื่อบุลำไส้ enterokinase เนี่ยมีหน้าที่เปลี่ยนทริปซิโนเจนเป็นทริปซิน ทริปซิโนเจน เป็นทริปซิน ทริปซิโนเจนเนี่ยสร้างจากใครลูกทริปซิโนเจนสร้างจากแพนครียสลูกตับอ่อน แต่เอามาปล่อยที่ลำไส้เล็กเท่านั้นเอง แพนครียสสร้างอะไรได้บ้างพันทิปไคครับอะไมเลสไลเปสนิวคลีเอสนะลูกนะเรามีวิธีการจำอยู่เนาะก็ไปดูได้นะฮะโอเคนะเนาะแค่นี้เองจบนะฮะเนาะแต่ว่า enterokinase ไม่ได้มีหน้าที่ย่อยโพลีเปปไทด์เนาะเพราะฉะนั้นข้อ 5 จึงไม่ถูกคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ 1 จบเลยนะฮะเนาะกล้องไม่โฟกัสอีกว่ะเฮ้ยโอเคนะผ่านไปอีกหนึ่งข้อจ้าสวัสดีกันอีกรอบค่ะ